สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับสาวเนเดอร์ค่ะอีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะมื้อนี้กับบ่ได้ขึ้นดอยเนาะคะคงสิยุติการค้นหาแล้วเด้อค่ะสำหรับเห็ดเนาะค่ะตอนนี้สาวเนก็อยู่บุรีรัมย์ค่ะอำเภอสตึกเป็นที่เรียบร้อยนะคะมาบ้านแม่ค่ะมางานศพยายพี่จิมน้ำเนาะค่ะแล้วก็พาเด็กน้อยช่วงปิดเทอมค่ะ มายามพ่อกับแม่ค่ะมื้อนี้ก็ ปลุกมาแต่เช้าๆค่ะมื้อนี้มาหาข้าวโพดไปขายเนาะค่ะแม่เพิ่นก็ได้ปลูกข้าวโพดไว้จ้ะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ได้อายุได้
เป็นพัน
เวลา นี่ค่ะ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเนาะค่ะเดี๋ยว ตอนนี้ก็สิไปหักข้าวโพดค่ะเดี๋ยวช่วงหลังๆตอนที่แกะให้เบิ่งเนาะค่ะเพิ่นมีหน้าตารูปลักษณะเป็นจังไดค่ะ ไปหักข้าวโพดกันค่ะบรรยากาศ สานบ้านเฮาค่ะพี่น้องช่วงเช้าๆ สวนข้าวโพด ฟักหนึ่งจัก โอ้ยอันต้นหนึ่งใส่ไว้จักฟักไหม
อันเดียว
อันเดียวฟักละต้นค่ะแม่
มันเปลือกเหลืองหมดเลย
เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อจ้ะ เป็น ปลูกเป็นอาชีพเสริมเนาะคะมีรายได้ช่วง หน้าฝน
มันเหลืองขึ้น
ช่วงฝนวังนึงนะคะทั้งเจอฝนเจอพายุ ต้นเพิ่นเลยบ่ค่อยสมบูรณ์แห้งค่ะเพราะว่า
บ่ค่อยใหญ่ ล่ม
น้ำหลายเนาะ
ล่มมืดเป็นรอยต้นหักมืด
<laughs> ทั้งลมทั้งหักค่ะเอาไม้มาสู้กับพ่อปานนั้นนะคะ ตั้งไว้
เหลืองแล้ว
เรื่องกระสีแลกกินแซ่บ
อ๋อข้าวเหนียว
ตอนนี้นะคะเพิ่นก็จะแบ่งล็อกปลูกพืชหลายๆอย่างค่ะ ล็อกหนึ่งปลูกข้าวโพด อันนี้จะเป็นมันสำปะหลังจ้ะ มันสำปะหลังแล้วก็จะเป็น มันแก้วค่ะที่สาวนิดก้นทุกปีนะคะจะเป็นมันแก้วแครอทจ้ะ
วิถีชีวิตค่ะของคนชนบทเนาะค่ะ นอกจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพื่อเป็นอาชีพหลักเนาะค่ะ มีไว้กินแล้วก็ไว้ขาย อาชีพรองอาชีพเสริมของเพิ่นค่ะก็คือการเกษตรเนาะค่ะ ส่วนมากค่ะทางบ้านแม่สาวนิดเพิ่นก็จะเลือกปลูกเป็นข้าวโพดเนาะค่ะ ปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะค่ะเพื่อเป็นอาชีพเสริม แต่ว่าแม่สาวนิดเลือกที่จะปลูกข้าวโพดเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นพืชอายุสั้นต้องการน้ำน้อยค่ะพี่น้อง เราสามารถใช้น้ำฝนเนาะค่ะช่วงหน้าฝนเนี่ยให้เพิ่นเจริญเติบโตขึ้นมาได้ค่ะ โดยที่บ่ต้องสูบน้ำเนาะค่ะ จั่งเป็นพืชอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะที่บ้านแม่สาวนิดนิยมเลือกมาปลูกค่ะ
มาเบิ่งหน้าตาของข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวแต่ชื่อเต็มๆของเพิ่นจักเพิ่นฮ้องว่าอีหยังเนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้เดี๋ยวฉันสิแกะให้เบิ่ง เนี่ย หน้าตาเพิ่นเนาะค่ะ ก็เป็นเม็ดสีขาวเนาะค่ะ จะมีสีม่วง แก้มออกมาค่ะพี่น้อง ก็เป็นข้าวเหนียวที่มีรสชาติหวานนะคะ นี่คือเพิ่นได้อายุครบ พร้อมกินค่ะ พร้อมย่าง พร้อมต้มค่ะ ขึ้นมาหอดเพิ่นก็ต้มให้กินนะคะ อย่างแซ่บอย่างหวานค่ะเนาะ ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ ชื่อ พันธุ์จั่งใดก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ฮู้แต่ว่าเป็นข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะค่ะ พันธุ์ที่แม่สาวนิดเลือกมาปลูกก็จะมีเม็ดเป็นสีขาวค่ะ จะเป็นสี ตอนเพิ่นแก่แล้วก็จะมีสีม่วงแกมเข้ามาเนาะค่ะ รสชาติหวานค่ะ ออกเหนียวๆแล้วจ้ะ ถือว่าอร่อยเลยค่ะ บ่แพ้ข้าวเหนียวพันธุ์สีขาวหรือว่าพันธุ์สีม่วงเนาะค่ะ มีรสชาติแซ่บ เทิงนึ่ง เทิงย่างเนาะค่ะ จะหอมค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ เป็นพืชอายุสั้นเนาะค่ะ มีเวลาการเก็บเกี่ยวประมาณ 60 มื้อค่ะ ก็สามารถนำมาต้มขายหรือว่าขายเทิงฝักเนาะค่ะ แม่สาวนิดค่ะ บ่มีแม่ค้ามารับซื้อเนาะค่ะ ก็ต้องใส่ถุงค่ะ ประมาณหกฝัก 20 บาท ขายหน้าบ้านแล้วก็จะเร่ขายไปนำหมู่บ้านเนาะค่ะ รสชาติดีค่ะพี่น้อง ไปรอบใดก็บ่เหลือมายังเนาะค่ะ มีรายได้ ใช้จ่ายในบ้านเนาะค่ะ เช้าหนึ่งก็ประมาณ 1,000 เนาะค่ะ หรือว่า 1,000 กว่าบาทต่อมื้อค่ะ แต่ว่าเราใช้เวลาในการขายบ่โดนเนาะค่ะ 2 ถึง 3 มื้อก็หมดแล้ว เพราะว่าเพิ่นจะปลูกเป็นสองชุดค่ะ ชุดที่แรกก็คือให้พร้อมขาย รอบหนึ่งก็ได้ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทเนาะค่ะ ต่อรอบ รอบที่สองก็ประมาณเดียวกันค่ะ ได้เวลา <laughs> ป๋าอ้วนค่ะ พ่อสาวนิดก็จะเป็นพ่อค้าเนาะค่ะ ก็จะใส่รถเข็นไปขายตามหมู่บ้านค่ะ ไปขายประมาณชั่วโมงหนึ่งก็หมดเนาะค่ะ สำหรับข้าวโพด 40 ถึง 50 ถุงจ้ะ จะได้ถ้าชอบถ้าใช่เด้อค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิดนำค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตามจ้า จะได้กะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ